พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพามพามพามพะระดำพัมพามพัมพามพาม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เรามาทำอะไรกันน่ะ
วันนี้ เออวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์สนุกๆกันครับแล้วก็
อ๋อ
มาแนะนำอุปกรณ์ต่างๆ ของทางร้าน GGP และร้าน GadgetPlay นั่นเอง
อ่าฮะ
ซึ่งทางร้านนะครับผมก็อยู่ที่ไหนครับพี่พัฒน์
Fortune Town ชั้นสองนะครับห้องสองศูนย์สองเก้านะ
ครับผมอ่า
โซน
ครับ
มือถือครับ
ใช่ใช่แล้ว
อุปกรณ์เยอะแยะมากมายลองมาเดินเล่นกันได้นะ
อืมก็หลักๆนะครับ ร้านเราก็ต้องบอกเนาะเราก็เน้นขายอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการทำ Live การทำคอนเทนต์ต่างๆนั่นเอง วันนี้ก็เป็นอีกอันหนึงครับที่เรานำอุปกรณ์ของเราอะครับ มาลองจัดแล้วลองมาทำเรียกว่าทำเป็นคอนเทนต์ไลฟ์สดให้ดูเลย ซึ่งคอนเทนต์วันนี้เป็นคอนเทนต์แบบง่ายๆสนุกๆแล้วกันก็
หลายๆคนอาจจะชอบนะ
อ่าใช่
เออ
ก็ทางร้านก็มีการแบบสั่งร้านกะเพราที่เป็นร้านดังๆนะครับผมมาให้น้องๆข้างหลังนะครับ
เออ เห็นตัวดุกดิกดิกอยู่ข้างหลังมันต้องตกใจนะครับ
อ่าเนี่ยครับผม
อันนี้ผู้ผู้ร่วม
แนะนำแนะนำกันตัวกันนิดนึงเออเออ
ผู้ร่วมรายการผู้ร่วมรายการ
นีโอครับผม
เอาแนะนำหน่อยสิแนะนำหน่อยสิ
อ่า อ่าผมชินจังครับ
เอาใหญ่ใหญ่สิจ้ะ
คนเดิมครับ
เออพี่เอเจ็ดวินะครับผม
เจ็ดวีครับเจ็ดวี มาตีกับอะไรวะอ่ะไม่ใช่ดิมันเอเจ็ดวีเลยไปแล้วนี่หว่า
ก็วันนี้ <laughs> ก็อย่างที่พูดค้างไว้เมื่อกี้ วันนี้มีเรื่องฮาๆนิดนึงก็คือเรามีแอบเอาข้าวมานั่งกินกันกลางรายการ เฮ้ย เอามาทำอะไร ก็อย่างที่ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ เราจะมาทำเป็นตัวอย่างคอนเทนต์สนุกๆกันก็คือมีสั่งข้าวมาจากสามร้านเนาะ เป็นข้าวประมาณเมนูกะเพรา ถามว่าน่ากินไหมเดี๋ยวแอบดู
อย่าเพิ่งเปิดตอนนี้ครับผมหิว
เออต้องเปิดให้ดู นี่กะเพรากั้งกะเพรากั้ง
อ่าหอม
กะเพรากั้งน่ากินกินดีมาก แล้วก็อันนี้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 คือลูกค้าที่กำลังกลับบ้านนะจ๊ะหิวข้าวก็กลืนน้ำลายก่อนนะจ๊ะ
กะเพราหมูอิซิบัดดี้
นี่มันด
เยี้
ไข่คู่ด้วยไข่คู่ด้วย
ไข่เบลอครับไข่เบลอ
ไข่เบลอ
มันเบลอหมายถึงในนี้ไข่มันเบลอไข่มันเบลอ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคครับโอเค
ต่อไปเฮียให้ครับ
เฮียเฮียให้นะครับของเฮียให้
เฮียเขาให้มาถ้าเฮียไม่ให้ก็ไม่ได้กินนะครับ
ที่แบบว่าคือคือกลิ่นมันโหดมากอ่ะ
เป็น
โคตรหอมอ่ะปูเป็นปูมาก
เป็นร้าน เป็นร้านขายอาหารทะเลที่สดมากครับ
เออคือแบบคือตอนนี้นี่คือ
เจ้านี้ confirm confirm อืม
อร่อยอ่ะกลิ่นนี้แบบมาแล้วล่ะอืม
มี มีน้ำมีน้ำลำไยไหม ขอน้ำลำไยสักสักแก้วได้ไหม
เนาะเนาะก็อย่างที่บอกครับก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกับคอนเทนต์สนุกๆไปว่าถามว่าเฮ้ยเราทำเพื่ออะไรเนี่ยทำเพื่อให้ลูกค้าไปดูต่อใน channel YouTube ของเรา เพราะเดี๋ยวเราจะเอาสิ่งที่เราถ่ายทำเนี่ยครับมาทำการตัดต่อแบบง่ายๆเนาะแล้วก็จะอัพขึ้น
มีโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า
อ่าโบบะขึ้น channel YouTube ว่าเฮ้ย
น้องตัดต่อผมเก่งมากครับ
ไอที่เราถ่ายถ่ายแบบง่ายๆแบบเนี้ยเราเราจะตัดต่อออกมายังไง คือถ้ายอดคนกดถูกใจน้อยกว่าร้อยก็น้องอาจจะมีอันเป็นไปไม่ใช่
ขอแรงใจ Subscribe กดติดตามช่อง
เออ
YouTube ด้วยนะ
จ้ะพร้อมยังครับ
ใช่ครับ
อ่าไม่พร้อมครับ
อ่า
ไม่พร้อมได้เหรอครับ
พร้อม
พร้อมไหมครับ
ประเด็นคือมีน้ำติดกันไหมครับ
ไม่มีน้ำเดี๋ยวผมไปหยิบ
ไม่มีครับ
สบายตัว
เอางี้เอางี้เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดีกว่าผมหยิบมาให้ดีกว่าครับ
โชคดีครับโชคดี โชคดีครับ
เราจะเริ่มจากความเร็วนะจ๊ะ
โอ้โห
ใครกินหมดก่อนนะครับผมก็จะเป็นผู้ชนะนะครับรางวัล
สบายครับ
รางวัลคืออะไรครับรางวัลคืออะไรครับ
ของการกินหมด หมดก่อนนะครับ หนึ่งพัน บาทครับผม
เฮ้ยผมผมผมเล่นด้วยอันนี้ผม
พี่มาสลับสลับกับผมเลยไป
หนึ่งพันบาทนะครับผม อ่าอันนี้เป็นการแจก
สำหรับผมด้วย
สลับกับผมเลย
แจกโบนัสเล็กๆยามเย็นนะครับผมใครกินหมดก่อนนะครับ
พร้อมพร้อมพร้อม
งั้นเริ่มเลยนะลุย
กินอะไรกันก่อนนะกั้งเหรอ
เอาย่า
ต้องกินเหรอ
กินดิกินดิ
กินอะไรก่อนดีวันนี้กินก้างก่อนแล้วกันงั้นนะ
อ่า
ยัด
ขออนุญาตย้ายที่นะครับ
เริ่มแคบแล้วครับ
บังบังบังนิดนึงครับผม
อร่อยมากเลยครับ
อันนี้มันน่าจะนานแล้วครับมันมันจับเป็นก้อนแล้วครับกิน
อร่อยมากนะครับ
ก็ก็
แล้วก็ กินยากหน่อยครับมันจะแน่น
อ่ะ ขออนุญาตใช้โพยนะเพราะว่ามันเยอะนะ
ๆมันมันต้อง
ขออนุญาตใช้โพย
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ไอ้ที่จะคุยไหมครับ
ข้าว ข้าวมันข้าวมันอัดไปแล้วอ่ะ
ครับผม
อ่ามันแน่นไปแล้วอันนี้ก็
ก็โปรของเดือนนี้นะหรืออีกประมาณวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
พูดตรงๆคือกั้งเนี่ยครับ
วันที่ยี่สิบสี่เนาะ
คือแบบ
กั้งก็สดดีไม่เหม็น
ยังหวานอยู่เลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาจะพูดไง
เอาเหรอ
ผมนี่งงไปหมดเลยเออจะรีวิวอาหารไม่ใช่เมื่อกี้ถึงไหนแล้ววะ
ไก่ปูก็โอเคครับยังยังไม่เหม็นครับ
อีถึงไหน ไม่อะไรไม่เป็นไรไม่ต้องรีบอะไรครับ
อ่าเย่
ยังสดอยู่
โอเค
ก็
ยังไม่มีกลิ่นคาวเท่าไหร่
ไป
เป็นสินค้า
อ่าโทษทีโทษที อ่า
ไอ้เอาตรงนี้ไปตัดเอาเลยนะ
ครับ สามสาม
อ่ะตัดตัดเอาเราเริ่มใหม่เริ่มใหม่
Two thousand years later.
ว่าไงครับน้องๆ
อ่ะเราเราแอบวกกลับมาที่เมนูที่กินกันนิดนึงนะครับผม ตอนนี้นะครับก็แอบสรุปนิดนึงน้องบอสกินหมดไปแล้วหนึ่งกล่องนะครับแต่แต่พี่เอสบอกว่าคือช่วงนี้ไม่ใช่เวลากินผมเลยครับพี่เอสลองพูดนิดนึงครับทำไมพี่เอสกินเลยไม่ลงเลยครับผม
ไม่ได้กินไม่ลงครับมันก็ไม่ได้กินประมาณเวลานี้ครับเพราะอ่าเหมือนเพิ่งกินไปด้วยครับเลย เลยเอาชิมชิมแค่พอรู้รสเฉยๆครับ
มันคือคอนเทนต์ครับอย่าลืมครับมันคือคอนเทน
เออ
อ่าครับ
อ่า
ต์มันคือคอนเทนต์ อยากถามว่าอะไรอร่อยบ้างครับตอนนี้
อ๋อ ตอนนี้เหรอครับ ผมอะไรสุดพี่
อืม ไอ้ยา
สบาย
ครับผมอร่อย
อืม
อะไรวะเขาเรียกอะไรกั้งกั้งเป็นกั้งครับกั้งเป็นกั้ง
โอ้โห
พูดตรงๆนะครับว่า
เฮ้ย
กลางทะลุมิติ
ตายทุกคน กินมาสามกล่องเนี่ย
เอาคุกของ Easy Buddy ครับ
อืมมันเหมือนใช้หมูซีอิ๊วอะพี่แล้วมาคลุก
ลองใช้ข้าว
ใช่ใช่
หมูหมักหมูหมักหมูหมัก
อ่า
มันก็จะเค็มถ้ากินแบบไม่กินกับข้าว
นั่นแหละ เค็มเค็ม
เขาใส่ข้าวโพดมาให้ด้วยไหม
อ่า
ไม่ไม่มีครับ
ฮะ
ทำไมไม่มีข้าวโพดอ่ะ
มีเปล่าวะ
เขาข้าวโพดเอามาทำไมพี่
เขาเป็น signature
มันมันจะเป็น signature เขา
signature ข้าวโพดไหน วะ
E Buddy
อุ้ยไม่มีครับพี่
มีเหรอ
โอ้ข้าวโพดหาย
ไม่มีครับ
ยังอย่าลืมไปตัดโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าด้วยนะ
มันอยู่ในเมนูเนื้อครับผมเออ
อ๋อเหรอ
อันนี้เรามาเป็นเมนูหมูครับผม
เว้ย
คือต้องบอกว่าอันนี้ครับมันเป็นข้าวเหนียวจริงๆมันคือข้าวเหนียวนะ
อ่าใช่มันเป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อ่
อืม
ไม่ใช่ข้าวไม่ใช่ข้าว
า
เป็นก้อน
สวย
เอ๊ะ
เลยแข็งแข็งหน่อย
ไม่และอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ใช่หมูไม่ใช่หมูตอนนี้ครับพี่ เพราะหมูมะนาว
ตลกเงียบจืดเลยจางเลย
เงียบ
มะนาวมะนาว ก่อนที่เอาตัว
ครับ
วิเชอร์มาที่ ที่ลูกค้าไม่ซื้อ
อ๋อ
Nice.
ยิ้มปิ่ม
นี่เราเราเจอตัวสายกินแล้วครับผมน้องรักของเราเองลองวิเคราะห์สิอ่าแบบแต่ละอันเนี่ยคิดว่าเป็นยังไงบ้าง
แต่ละอันนะครับต้องบอกว่ากั้งอันนี้
อ่ากั้งกั้งก่อนครับ
ถ้าเป็นพวกวัตถุดิบอันนี้กั้งเนี่ยค่อนข้างสดเลยครับใช้ได้เลยส่วนหมูหมูหมักซีอิ๊วผัดซอสกะเพราและใช้เป็นข้าวเนี่ยเป็นข้าวเหนียวด้วยซึ่งเพิ่มอรรถรสในการเคี้ยว
อ่า อ่า
อ่าแล้วรวมถึงรสชาติเนี่ยก็ค่อนข้างเข้าเนื้อ
นิดหนึ่งขอขอขอแทรกคุณน้องนิดนึงต้องบอกว่าจริงๆครับตัวกั้งตัวนี้ถ้าเกิดมันดีขนาดนี้ขอเปิดเผยชื่อร้านละกันร้านนี้ครับก็คือชื่อว่าร้านอย่าลืมฉันอยู่ตรงอยู่ตรงจุฬานะครับก็เมนูเด็ดของเขาก็คือเมนูกั้ง
ดี โอเค อ่า แต่นี่กั้งหายไปแล้วเพราะว่าผมกินหมดแล้วครับ
อืม <laughs> มันเหลือแต่วิญญาณกั้งเรียบร้อยแล้วต่อต่อที่ร้านที่สองก็ที่บอกอย่างเมื่อกี้มาเป็นข้าวเหนียวเนาะเคี้ยวดีเป็นไงไงต่ออีกบ้าง
ใช่ ใช่ครับ แล้วรสชาติดีเลยครับซอสเนี่ยเข้าตัวหมูได้ค่อนข้างใช้ได้เลยโอเคเลยก็ตัวไข่ดาวที่ให้มาเนี่ยทอดได้ค่อนข้าง
อืม
medium rare สำหรับผมนะ medium rare อ่ะเพราะว่า
อ่าอ่า
ยังมีไข่เขาเรียกยางมะตูมนิดหน่อยเหมาะสำหรับคนที่ชอบกินไข่ยางมะตูมไข่ดาวยางมะตูม
อ่ะโอเคขอนิดหนึ่งร้านที่สองเนี่ยมีชื่อร้านว่า Easy Buddy นะครับจริงๆนะครับเมนู signature ของร้านเนี้ยเป็นกะเพราเนื้อและการสายเนื้อแต่ทางร้านเนี่ยมีหลายน้องๆหลายท่านอาจจะไม่ได้ทานเนื้อเราก็เลยสั่งเป็นเมนูหมูมาโดยข้าวที่เราใช้สั่งมารอบนี้ครับเป็นเมนูของข้าวเหนียวส่วนไข่อันนี้เราเป็นสั่ง add-on เพิ่มเข้ามาเขาเรียกว่าเป็นไข่ดาวแฝดทางร้านก็บอกว่าได้รับความนิยมก็คือไข่ดาวแฝดนี่ก็ขอโปรโมทให้ร้านเขานิดนึงได้นะครับชื่อร้าน Easy Buddy นะครับผมใครสนใจก็ลองไปสั่งทานกันดูได้ต่อมาครับ
อันนี้เป็นอันนี้คือกะเพราเนื้อปูอันนี้นะครับ
เนื้อเนื้ออันนี้คือไข่
อันนี้ไข่ปูอันนี้เนื้อปูอ่า
ใช่ซึ่งจริงๆมันอยู่ในเซตเดียวกันนะคืออันอื่นอ่ะอย่างเราสั่งทั่วๆไปก็เรียกกะเพราหมูไข่ดาวอันนี้เป็นกะเพราเนื้อปูไข่ปู
อ่า เนื้อเนี่ยค่อนข้างหวานร้านนี้ปรุงได้ค่อนข้างดีแล้วบวกกับมีไข่เข้ามาเนี่ยเสริมอร่อยมากยิ่งขึ้น
อืม เมื่อเราวิเคราะห์กันแล้วครับก็ขอโปรโมทให้ร้านเขานิดนึงชื่อร้านว่าเฮียให้นะครับร้านเฮียให้เนี่ยก็อยู่แถวทองหล่อเนาะทางร้านนะครับเป็นร้านที่ขึ้นชื่อเรื่องเมนูซีฟู้ดเราก็เลยสั่งเป็นเมนูหนึ่งในเมนูแนะนำของทางร้านนั่นเองคือต้องบอกว่าร้านให้เยอะมากจจริงๆครับจริง
เยอะมากเลย อันนี้คือกินไปเยอะแล้วด้วยนะครับ
แล้วก็เขาก็จะมีในเรื่องของตัวไข่ปูราดเป็นผัดเป็นก็ผัดเป็นกะเพรามาให้หน่อยนึงเนาะแล้วก็ราดปะโปะมาบนข้าวต่างหากแยกอันนี้เป็นเมนูง่ายๆแต่มาแตกหน่อทำให้มันแตกต่างอย่างอันแรกเราใช้ก้างเนาะอันที่สองใช้ข้าวเหนียวผมใช้คำนี้เลยนะข้าวเหนียวอันที่สามใช้เนื้อปูมันก็เป็นสร้างเขาเรียกสร้างอรรถรสได้เพิ่มขึ้นเป็นไงบ้างทั้งสามจานสรุปให้ฟังหน่อย
เอาไปเลยครับ อร่อยมากครับผม
นะ